สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีแม่ออបងប្អូនครับ គ្រប់គ្រប់គ្នា อันนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วครับ ผมมีช็อตเด็ดให้ดูนะครับ นะพี่น้องนะ ถือว่าสุดจัดเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ ไปดูครับ อดใจรอนิดนึงครับ นะครับ เต็มแล้วครับ ไป เดี๋ยวเราจะไปดูช็อตเด็ดกัน ต้องใช้แมคโครไปลากเลยครับนี่ งานนี้ต้องใช้แมคโครมาลากอย่างเดียวครับ <laughs> เพราะว่าไม่มีโซ่ ไป ตามกันไปดูเลยครับว่าช็อตเด็ดอะไร <laughs> บ่นลูกน้องดีนัก นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าใครเป็นคนขับนะครับ ตกทางเลยครับ เอียงแรงแงงเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวเราจะไปรอดูกันว่าใครเป็นคนขับ เดี๋ยวเราจะไปถามกันดูนะครับ ขึ้นเองไม่ได้ครับ ต้องพึ่งแมคโครครับ เดี๋ยวให้แมคโครเดินมาละ แมคโครเดินมาละ โอ้โห แมคโครกำลังเดินมาครับ <laughs> ใครเป็นคนขับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวลงไปดูกันหน่อยสิ ไม่พลาดครับช็อตนี้ <laughs> ไหนใครเป็นคนขับยกมือขึ้น <laughs> นี่ เถ้าแก่ใหญ่เรา ดูที่หลบเยอะแยะไม่ยอมหลบ เห็นไหมมันหลบอะไรตรงนี้ ฮะ เห็นไหมที่หลบเยอะแยะ <laughs> บ่นลูกน้องดีนัก นี่ถ้าไอ้อุ๊ยขับตกนี่โดนด่า 3 วันนะนี่ <laughs> สุดจัดประหลัดบอกเลย <laughs>
เดียว
ดูที่หลบครับ ที่หลบเยอะแยะ แกไม่ยอมหลบ <laughs> ตกหลุมพราง <laughs> นี่ถ้าคลิปคนขับนี่ รับรองโดนด่าประมาณ 3 วันครับ <laughs> เดี๋ยวให้คริสมันด่าคืน เออ ตกไปยังไงเนี่ย <laughs> ล้อนั้นไม่ค้ำดินเลยบ่ ล้อลอยเลยนะ
ค้ำลงหลังคาเลย
ล้อลอยเลยบ่ทางนี้ต่ำ ล้อนี่ลอยเลยนี่
ล้อลอย เอาอันนี้ค้ำไว้
ต้องเอาทิ้งผานลง ถ้ายกนี่ตีลังกาเลยนะนี่ เสี่ยซุนบอกเห็นหญ้ารกๆ นึกว่าดิน <laughs> เดือดร้อนพระเอกของเราอีกแล้ว โอ้ เดินมาตั้งไกล อ่ะ เดี๋ยวเขาจะให้ทำยังไงครับ ซุน ถ้าให้กดมันจะไม่แตกบ่ ดึงเลย ตามยกผ่าน เฮ้ย ยกผ่าน <laughs> อ้าว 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 โอ้ ไปแล้ว แค่นี้เอง กะจะทำทางนิดหน่อยมาตกทางซะเอง โอเคครับ คลิปนี้ก็สั้นๆ แล้วกัน เดี๋ยวผมไปเทดินแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ